นะคะ จะเห็นเป็นส่วนมากเป็นร้านค้าขายของอินเดีย ชุดอินเดีย ขายผักขายหยังซี้ค่ะ ส่วนมากเป็นแบบสไตล์เอเชีย อินเดียซี้นะคะ เพราะว่าคนอินเดียอาศัยอยู่เยอะในย่านนี้นะคะ เมืองเลสเตอร์ เลสเตอร์นะคะ เมื่อกี้นี่ก็ เขาเรียกอีหยังล่ะ เทศกาลเดลี เดวาลี อิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ เดลีหรือเดวาลีนี่ค่ะ ก็เป็นเทศกาลของคนอินเดียเนาะค่ะ เขาเรียกว่าเทศกาลปีใหม่ประมาณซี้นะคะ มันเป็นเทศกาลปีใหม่เขานะคะ ก็คล้ายๆของคนจีนนะคะ คนจีนก็จะว่าเป็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ สำหรับคนจีนเทศกาลตรุษจีนก็เป็นปีใหม่ของคนจีน คนอินเดียก็เป็นเทศกาลเดวาลีค่ะ ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ของคนอินเดียนะคะ คนไทยเฮาก็ปีใหม่ก็คือปีใหม่เลยนะคะ